สวัสดีครับ หลังผ่านสัปดาห์ที่ 4 ของลีกใหญ่ชั้นนำไป ก็กำลังจะเข้าสู่เบรกทีมชาติครับ ระหว่างนี้ก็ไม่ค่อยมีบอลคู่ใหญ่สักพักครับ วันนี้เรามากันที่ลีกดิวิชั่น 3 ครับ ของลีกอังกฤษอย่างลีกวันอังกฤษครับ โดยเป็นการเจอกันของทางด้านเคมบริดจ์ยูไนเต็ดครับ ทีมอันดับที่ 11 ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรดดิ้งครับ ทีมอันดับที่ 18 ของตาราง สำหรับนักลงทุนนะครับ ต้องการความมั่นใจราคาน้ำดีๆ @betsand ครับ Betsand หรือว่าเข้าเว็บได้ที่ www.betsand.com ครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมวิเคราะห์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โดยทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้ว 1 ครั้งครับ และเป็นทางด้านเจ้าบ้านในเกมวันนี้ครับเคมบริดจ์ยูไนเต็ดที่เปิดรังถล่มเรดดิ้งไปด้วยสกอร์ 3-1 ครับ สถิติ 5 เกมหลังของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเคมบริดจ์ยูไนเต็ดครับ เก็บชัยไปได้ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ครับ ผลงานโดยรวมยังอยู่ในระดับที่พอใช้ได้ครับ แม้ผลงานนอกบ้านของเคมบริดจ์ยูไนเต็ดจะค่อนข้างย่ำแย่แต่เกมในบ้านของเขาก็ทำได้ดีพอสมควรครับ โดย 5 เกมหลังของพวกเขาเก็บชัยได้ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 ครับ โดยวันนี้พวกเขามาในแผน 4-2-3-1 ครับ โดยมีแจ็คสตีเวนครับลงเฝ้าเสาไดอันเบนเดตคุมเกมรับ จอห์นโทมัสคอยเชื่อมแดนกลางครับ ส่วนตัวปิดสกอร์เป็นทางด้านกัสสันอดัมครับ ส่วนฟอร์ม 5 เกมหลังของทางด้านทีมเยือนอย่างเรดดิ้งสถิติ 5 เกมหลังของเขาก็เหมือนเจ้าบ้านครับ เก็บชัยได้ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ครับ แต่ผลงานนอกบ้านของเขาถือว่าน่าเป็นห่วงพอสมควรครับ หลังเก็บชัยมาได้แค่ 1 เสมอ 1 แพ้ไปถึง 8 เกมจาก 10 เกมที่ผ่านมาครับ เกมนี้คาดว่าทางด้านเรดดิ้งน่าจะมาด้วยแผน 4-4-2 ครับ โดยมีเดวิดบัตตันรับอาสาเฝ้าเสาครับ ฮาร์เลย์ดีนคุมแดนหลัง แซมฮัตชินสันบัญชาแดนกลางครับ และเครอยวิเกสครับคอยปิดสกอร์ในแดนหน้าครับ โดยเกมนี้เปิดเรทราคามาทางด้านเคมบริดจ์ยูไนเต็ดครับ ต่อเรดดิ้งด้วยราคาปปครับ ดูจากผลงานทั้ง 2 เกมแล้วราคาปปก็สมเหตุสมผลพอสมควรครับ เพราะฟอร์มการเล่นของทั้งคู่นั้นค่อนข้างอยู่ในระดับที่สูสีกัน แต่เกมนี้ทางด้านเคมบริดจ์ยูไนเต็ดครับกลุ่มความได้เปรียบอยู่ไม่น้อยครับ ในการลงเล่นในถิ่นบวกกับสถิติการเจอกันเคมบริดจ์ยูไนเต็ดก็ข่มเรดดิ้งซะขาดลอยครับและเกมนอกบ้านของทีมเยือนเองก็น่าเป็นห่วงครับ เกมนี้แน่ว่าเคมบริดจ์พิชิตชัยแน่นอนครับ เห็นต่างอย่างไรคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าวิเคราะห์โดนใจกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ